ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวกิจกรรมขุมทรัพย์คูปองนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยช่วงนี้คนกดไลค์น้อยมากๆเลยนะครับผมขอแค่คนละหนึ่งไลค์นะครับฝากกดเพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูกิจกรรมภายในช่องได้นะครับผมก็ลงรีวิวไว้หลายคลิปเลยตามไปดูได้เลยเนาะโอเคครับผมในกิจกรรมเนาะช่วงแรกนะครับผมก็ผมอยากจะรีวิวตั้งนานแล้วแหละแต่กิจกรรมเนี่ยเขาเข้าไม่ได้ได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะเปิดให้เข้าได้นั่นเองนะครับกิจกรรมขอบอกก่อนเนาะมาตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่ห้านะครับจนถึงวันที่ สิบเก้านั่นเองนะครับผมนะเป็นกิจกรรมเอ่อขุมทรัพย์คูปองนั่นเองนะครับใช้ห้าคูปองชิงหลักพันนั่นเองนะครับมีโอกาสรับคูปองรางวัลใหญ่ทุกครั้งที่เล่นนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเข้าจากกิจกรรมตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆจะกดจากหน้าจอตรงนี้ก็ได้ที่จะเขียนคำว่าขุมทรัพย์แล้วก็มีรูปคูปองตรงนี้เนาะกดเข้าไปเลยนะครับกิจกรรมนี้เหมือนจะเป็นกิจกรรมใหม่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเราก็จะต้องมาดูวิธีการเล่นแบบละเอียดนั่นเองนะครับผมเพราะไม่งั้นเราอาจจะเล่นผิดพลาดได้นั่นเองนะครับและทีนี้เนี่ยไม่มีบอกด้วยเป็นไงล่ะ <laughs> แล้วเราจะเล่นกันถูกไหมเนี่ยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกติกากันสักนิดนึงแล้วกันนะครับกดเล่นเพื่อสุ่มรางวัลด้านซ้ายมือหรือครึ่งหนึ่งของคูปองกองกลางนั่นเองนะครับสองนะครับทุกๆครั้งที่ผู้เล่นแตะกดเนี่ยทุกคนจะเพิ่มคูปองไปยังกองกลางนะครับโดยจะสุ่มรางวัล หนึ่งถึงห้า คูปองต่อการเล่นหนึ่งครั้งนะครับหากมีผู้เล่นที่ได้รับคูปองกองกลางไปแล้วเนี่ยคูปองกองกลางจะลดลงตามจำนวนคูปองที่ผู้เล่นคนนั้นได้นั่นเองนะครับรับไปเนาะถ้าคูปองกองกลางต่ำกว่าหกร้อยนะครับหากผู้เล่นได้รับคูปองเนี่ยกองกลางจะการันตีสามร้อยคูปองนะครับและในคูปองกองกลางเนี่ยจะไม่ลดลงนั่นเองนะครับโอเคกองกลางสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คูปองนั่นเองนะครับผมโอเคแต่ที่จริงวิธีการเล่นนะดูจากตรงนี้ดีกว่านะแต่มันไม่ใส่มาไงไม่เป็นไรเราด้นสดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีของรางวัลอื่นๆอีกนะทุกคนนะก็จะมี skin แบบเป็น skin ระดับ ultimate หรือว่า skin เอ่อ limited ก็มีเนาะแล้วก็ skin ระดับ legend นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีพวกเพชรนะครับคัมภีร์ลูกแก้วต่างๆนานานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลอง test ที่ห้าคูปองกันแล้วกันนะครับเราจะได้รู้นะว่าเล่นแบบไหนผมมีคูปองอยู่ที่เจ็ดร้อยสิบสามนะครับจะได้ลองดูเนาะว่ามันเล่นยังไงโอเคถ้าเกิดเราไม่กดเลยเราก็จะไม่รู้ไง มีโอกาสได้รับเอ่ออันนี้เนี่ยยินดีด้วยตืดๆอ๋อแล้วเราคืออะไรไงเราต้องเล่นต่อเหรอหรือว่ายังไง มีได้รับ สองพัน แล้วคือไงกดอีกหนึ่งครั้ง ก็ยังเพชรอยู่ดีนี่หว่า <laughs> แต่คูปองมันมีคนได้นะเว้ยทุกคนดูข้างล่างดิเนี่ยยินดีด้วยปีโป้ได้รับเอ่อหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเจ็ดสิบสี่คูปองเนี่ยหรือว่าเราต้องลองเล่นสิบครั้งดูห้าสิบคูปอง เหมือนเอาคูปองมาทิ้งเลยว่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราลองกดหน่อยดิ เอ้ย อ๋อ นี่มีคาเฟนี่ได้มา โอเค ก็ผมแนะนำว่าถ้าเกิดกดสิบครั้งน่าจะมีโอกาสมากกว่านะครับ แต่ที่จริงอ่ะ เนี่ยโอกาสนี้ได้รับเนี่ย เราลองดูคูปองกันดีกว่า โอเค ลองกดดู โห ทุกคน มันก็แอบเกลืออยู่นะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับ อ๋อ ทุกคนผมเริ่มเข้าใจแล้ว ทุกคนเห็นคูปองสะสมที่อยู่ด้านบนปะ มันเป็นคูปองกองกลางเว้ยทุกคน คือแบบ เอ่อ คือมันจะตันสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น คูปองตามที่ เอ่อ ตรงนี้เขาอัปเดตเอาไว้ได้เลยนะครับ และทีนี้เนี่ยเราจะต้องสุ่มนะครับผมนะ เรามีโอกาสได้รับคูปองกองกลางตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเราได้เนี่ยเราก็จะได้ไปเลยนั่นเองนะครับ เนี่ยทุกคนเขาก็จะเขียนเนาะว่ามีโอกาสได้รับ แปดร้อย เจ็ดสิบ เก้าร้อย เจ็ดสิบ ห้าร้อย อะไรเงี้ย คือเอาจริงๆอันเนี้ยอยู่ที่ดวงด้วยนะครับผมนะ มีโอกาสได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคูปองสะสมอะไรแบบนี้นะครับผมนะ ก็อ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูนะครับคือมันก็คงมีคนได้แหละ แต่มันก็คงมีคนเกลือแบบผมเนี่ย เนี่ยมีโอกาสได้รับ สามร้อย คูปอง อ่ะเดี๋ยวเราลอง มีเดี๋ยวเราลองกดอีกสักสิบครั้งเลย จะได้ลองดูว่าเป็นยังไง เนี่ยเห็นปะไม่ มัน มันคือแบบ มันอยู่ที่ดวงเลยว่าทุกคน กิจกรรมเนี่ยมันก็คงประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้วแหละ อ่ะ กดอีกสิบครั้ง <laughs> โอ้โห เหมือนเอาคูปองไปถลุงอะเอาจริงๆทุกคนเดี๋ยวผมกดหมดเลยดีกว่านะครับ กิจกรรมคงมีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลองรอให้คูปองมันเด้งขึ้นไปเยอะๆก่อนดิ คูปองสะสมปัจจุบัน นี่และทุกคนดูตรงนี้นะครับ โอกาสที่ผู้เล่นจะได้รับคูปองจากกองกลางเท่ากับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งน้อยมากๆนะครับ แล้วเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหม โอกาสที่จะรับรางวัลต่างๆ มีดังนี้นะครับ สกินเนี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ หินเลื่อนขั้นเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ หินบัตเตอร์ไฟ สองเปอร์เซ็นต์ คัมภีร์พิเศษเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย สองเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ลูกแก้ว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพชรแดง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือตรงเนี้ยคือทุกคนไม่ต้องตกใจไว้ถ้าเกิดทุกคนลองไปสุ่มแล้วทำไมผมไม่ได้คูปองสักทีหมดไปต้องเยอะ เพราะโอกาสที่เราจะได้เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครจะสุ่มเนี่ยก็แนะนำว่าเอาจริงๆอ่ะเราลองลองลองดูก็ได้นะครับผมนะให้คูปองกองกลางเนี่ยมันต่ำกว่าหกร้อยเนาะ ตรงเนี้ยคือมันอาจจะมีการันตีอยู่ที่สามร้อยคูปองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองดูให้มันรีเซ็ตก่อน เนี่ยคูปองมันหมุนเรื่อยๆทุกคนอยู่ที่ดวงเว้ย เห็นปะมีบางคนก็ได้สี่ร้อยแปดสิบกว่าอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมขึ้นไป สองพัน แล้ว สามพัน อะไรเงี้ย อ่ะโอเค ลองกดไปเลยไปทุกคนจะได้รู้นะครับ เป็นแนวทางให้ทุกคนได้รับชม ปัง โอ้โห เกลือ ปัง กดรัวๆ เอาคูปองมาทิ้ง ปัง <laughs> กดแบบไม่มีอีโก้ โอเค มา คูปองมาสักทีไหม ไม่มา อีกสักที ไม่มี โอเค เล่นจนคูปองไม่พอ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมถูกปลอดภัยเจ้าเดียวในไทยที่ผ่อนได้
ทุกการเติมจะได้ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดในครั้งถัดไปได้อีก
พิเศษเติมเว็บลุ้นแพ็คฟรีทุกชั่วโมง เติมได้ทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ และอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมนะเติมได้ทุกเกมชั้นนำนะครับ การันตีผู้ติดตามโคตรเยอะนะครับ แล้วจะรออะไรกันเล่า
นะครับ โอเค กิจกรรมนี้สรุปง่ายๆ สั้นๆเลยนะครับผม อยู่ที่ดวงเว้ยทุกคนโอตาอัตราการ drop เนี่ยคือผมได้สกินตัวนี้มาถือว่าผมโชคดีมากๆแล้วนะ <laughs> คือแบบถือว่าผมมีอะไรติดไม้ติดมือแล้วนะสำหรับเออสกินหนึ่งตัวตรงนี้นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเพชร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ตรงนี้หมดเลยนะเดนะครับ และที่เหลือเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ผมบอกเนาะก็คือเออมันจะแบบเขาเรียกไงนะ คือมันอยู่ที่ดวงอ่ะทุกคน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือมันก็ไม่ได้มีทุกคนที่จะได้หรอก คือตรงเนี้ยใครที่จะไปเล่นอ่ะ เล่นได้ทุกคนแต่เล่นแค่นิดเดียวพอนะครับ อย่างเช่นเรามีอาจจะมีงบสองร้อยคูปองก็สามารถสุ่มได้สี่ครั้ง อย่างเช่นอ่ะเราสุ่มสกินของคาเฟนี่ไปแล้วได้คูปองคืนมาสามารถเอามาเล่นในกิจกรรมนี้ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่แบบจะมาเอาแบบโหผมจะเอาคูปองพันสองพันอันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างยาก นะครับ เดี๋ยวไปรอกิจกรรมแบบแลกปองมีแต่ก็ได้กับได้ดีกว่าอันนั้นนะคือคูปองเอาไปเสริมคูปองดีกว่าเยอะนะครับ แต่กิจกรรมนี้บอกเลยว่าไม่ค่อยคุ้มนะครับผมสำหรับตัวผมเองเนาะไม่รู้ว่าเล่นถูกเล่นผิดไงแต่กิจกรรมมันก็คงมีแค่นี้แหละทุกคนนะเล่นหนึ่งครั้งกับเล่นสิบครั้งที่เหลือเนี่ยมันก็อยู่ที่ดวงนะครับผมก็ผมดวงไม่ดีเท่านั้นเองนะฮะแต่ตรงนี้นะครับผมใครที่ไปเล่นได้คูปองมาคอมเมนต์อวดกันด้านล่างใต้คลิปนี้หน่อยนะครับหรือว่าใครที่มีวิธีที่ดีกว่าที่ผมพูดก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมนะจะได้เป็นแนวทางนะครับผมนะสำหรับคนที่แบบอยากจะไปลองเล่นเนี่ยจะได้รู้วิธีการที่แบบทำให้เรามีโอกาสได้คูปองมากที่สุดนะครับแต่สุดท้ายแล้วโอกาสอยู่ที่ดวงนะครับผมน่าจะไม่มีทริคอะไรนะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับโอเคไปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมขุมทรัพย์ล่าคูปองนะครับรอต้องนานเกลือซะได้ <laughs> โอเคของรางวัลนะครับที่เรากดรับไปแล้วก็จะถูกส่งเข้ามาในกล่องจดหมายนะครับก็อย่าลืมมารับกันด้วยนะครับยังดีนะที่ผมได้สกินคาเฟนี่สกินนี้มาเนี่ยไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่าแต่อย่างน้อยเราเสียคูปองไปยังมีสกินที่ได้ติดไม้ติดมือมาหนึ่งสกินไงแล้วก็เป็นสกินสกินนี้ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวลองดูหน่อยว่าเป็นสกินระดับไหนนะครับสกินคาเฟนี่เหรอ เมื่อกี้ที่ได้มานะครับสกินไหนวะนี่สกินนี้อ๋อระดับ legend นะครับผมที่ผมได้มาโอเคไม่เป็นไรก็ยังถือว่ายังดีนะครับตรงนี้ใครสุ่มไปแล้วได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์อวดกันหน่อยละกันนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ God USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับคูปองผมยังเหลืออีกสี่สิบแปดเดี๋ยวผมแถมอีกดีกว่าอยากรู้ <laughs> เอาจนหมดอะดูดิว่ามันจะได้ไหมเผื่อมันฟุกออกมาสักหนึ่งร้อยคูปองไง กดไปดิโหหินโอเคโอเคพอพอพอ
Focus on yourself first.